กราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเฮียต้นก็ได้ผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้ามาแล้วจากโรงงานนะครับ สั่งตรงมาจากโรงงานมีทั้งหมดห้าสูตรเลยนะครับ วันนี้ เฮียต้นจะมาลองทานดูนะครับ ว่าสูตรทั้งห้าสูตรเนี่ย ที่เราได้มาจากโรงงานเนี่ยนะครับว่า สูตรไหนมีรสชาติเป็นแบบไหน แล้วก็เหมาะสำหรับเมนูไหนนะครับ เฮียต้นก็ตั้งสูตรขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาลองชิมแล้วก็ present ให้ ทุกคนดูนะครับว่า นักชิมตัวยง น้ำปลาร้าเนี่ยนะฮะ ว่ารสชาติจะมาแบบไหนนะครับ เราจะมาเริ่มต้นจากสูตรนี้เลยนะครับ เป็นสูตรตำและยำฟรุ้งฟริ้งน้ำปลาร้าสูตรฟรุ้งฟริ้งนะครับ ทำไมถึงฟรุ้งฟริ้งเพราะว่ากินแล้วมันแบบมันดูฟรุ้งฟริ้งอ่ะมันดูสดใสนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำปลาร้าของคน ยุคของเฮียนี่แหละที่เฮียจะคิดสูตรขึ้นมานะครับคือน้ำปลาร้าสูตรฟรุ้งฟริ้งเนาะ เน้นตำกับยำนะ เดี๋ยวเราจะ มาชิมน้ำปลาร้าสูตรฟรุ้งฟริ้งฝาสีชมพูกันนะครับ โอเคนะ อ่ะมาชิมกัน เอา โอเคฟรุ้งฟริ้งนะน้ำปลาร้า สูตรฟรุ้งฟริ้งน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จนะครับ ส่วนผสมก็คือนะครับปลาร้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีน้ำตาล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผงโซโด โซเดียมกลูตาเมต สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับบอกเลยนะ ว่า ครบรสจริงๆนะครับ นะเตรียมน้ำเปล่าไว้แล้วไม่ ไม่เกี่ยวกับไตแน่นอนถ้าได้ชิมหมดห้าขวดนี้นะฮะอ่ะเจอสูตรแรกก่อนแล้วกันนะครับน้ำปลาร้าสูตรฟรุ้งฟริ้งครับฝาสีชมพูนะครับของเฮียต้นนะครับ อือหือ หอมกลิ่นปลานะครับ เป็นสูตรปลาที่เราได้ต้นตำรับ ของภาคอีสานเราโดยแท้เลยนะครับ หอมขึ้นจมูกไม่เค็ม นะครับ มีความนัวในตัวมีรสหวานในตัวนิดนึงก็เรียกว่าใส่ส้มตำหรือยำนี่อร่อยจริงนะครับตามที่ตั้งใจให้ทำ ทำขึ้นมานะเป็นสูตรฟรุ้งฟริ้งกินแล้วจะฟรุ้งฟริ้งทันทีนะครับ อืม อร่อยนะครับ ไม่ได้เค็มนำเลยนะไม่ได้เค็มนำเลยนะนัวนำนะฮะ นัวนำนะ นี่นะครับสำหรับสูตรฟรุ้งฟริ้งฝาสีชมพูนะครับ โอเคผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งฝา แล้วเราจะมาดู ฝานี้กัน นะครับฝาทอง ฝาทองนี่จะเป็นสูตรของที่มีส่วนผสมของกะปินะครับซึ่งถ้าท่านถ้าท่านไหนชอบกินกะปินำเนาะก็สามารถเลือกได้เลยนะสำหรับฝาทองนะครับ สูตรนี้ต้มยำทำแกง ตำก็ได้ เดี๋ยวเฮียต้นจะมาชิมให้ดูนะครับ มาชิมกันให้ดูนะสั่งตรงจากโรงงานได้แล้วแหละวันนี้รอแต่จดอย.นะฮะว่าเราจะเอารสไหน นะครับ แต่ตอนนี้สูตรที่เราได้มาห้าสูตรเนี่ยได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะมาดูฝาทองกัน นะครับฝาทองนี้สูตรนี้จะผสมกะปินะฮะ ก็จะมีส่วนผสมนะครับของ น้ำปลาร้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำตาล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กะปินี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โซเดียมกลูตาเมตก็คือผงชูรสนั่นแหละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่าไม่ต้องไปเปลืองผงชูรสที่บ้านอีกเนาะถ้าใครอยากอร่อยเยอะก็ใส่ตามเข้าไปอีกได้นะอ่ะมาดูกันว่าสูตรผสมกะปิเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตล้างปากจากสูตรฟรุ้งฟริ้งก่อน แต่จริงๆเฮียต้นจะนำเสนอสูตรฟรุ้งฟริ้งนะเพราะว่ามันเป็นสูตรที่แบบ วัยรุ่นมากวัยไหนก็ทานได้กินแล้วก็ฟรุ้งฟริ้งไงครับ อ่ะล้างปากละ อ่ะมาดูสูตรที่ผสมกะปินะฮะ อืมกลิ่นหอม หอมมากครับบอกตรง อืม สำหรับคนชอบรสเค็มนำนิดนึงนะ ตำส้มตำที่สำหรับสำหรับบ้านไหนที่ชอบตำส้มตำเราไม่ใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ balance แล้วพอดีนะครับ ก็เรียกว่ามีกะปินำเอาไปทำแกงทำอ่อมหรือตำหรือยำก็ได้นะครับ อ่าถ้าเทียบกับสองรสสูตรฟรุ้งฟริ้งนี่จะนิ่มละมุนมากคือฝาสีชมพูนะคะส่วน เจ้าตัวฝาสีทองเนี่ยก็จะมีกลิ่นกะปิขึ้นมาแล้วก็จะมีรสเค็มของกะปิเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับซึ่งหลากหลายสำหรับคนที่ชอบนะครับ อืมถ้าไปตำใส่ส้มตำผมว่ามันน่าจะเลิศเลยเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าผ่านทั้งสองรสแล้วนะ อ่ะเรามาดูสูตรนี้กัน อันนี้เป็นสูตรจีวรนะครับก็เรียกได้ว่าให้ฝาสีส้มเหมือนจีวรเลยเนาะ <laughs> ไปดูดีว่าสูตรจีวรเนี่ยมันจะเป็นสูตรผู้ดีและนิ่มละมุนยังไงเนาะ สูตรจีวรเนี่ยผม อยากจะนำเสนอว่ามันเป็นสูตรที่ มันเป็นความเรียบง่ายนะครับไม่โดดทั้งทั้งทุกอย่างนะครับส่วนผสมก็จะมี น้ำปลาร้าเก้าสิบนะครับน้ำตาล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โซเดียมกลูตาเมต สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะเรามาดูสูตรจีวรด้วยว่าจะแตกต่าง จากสูตรอื่นยังไงนะครับ จีวรนี่มันก็ต้องธรรมะนำอยู่แล้วนะฮะไปดูดิว่าทำไมต้องเป็นสูตรจีวรนะครับ เพราะเราจะต้องมีสูตรที่มันแตกต่างอยู่แล้ว นะ นะครับ อ่ะ ฝาส้มนะ มาดูกันนะครับเดี๋ยวเฮียต้นจะชิมให้ดู ทุกครั้งก่อนจะชิมขวดใหม่ต้องล้างปากก่อน โอเค เอาแหละลิ้นบริสุทธิ์แล้วนะฮะตอนนี้อ่ะมาดูกันว่า สูตรจีวรเนี่ยคือสัญลักษณ์ของฝาส้มนี่นะฮะจะมีรสชาติแบบไหนนะฮะ อืม บรรยากาศยังไงยังงั้นเหมือนอยู่เหมือนอยู่สารวัตรเลยหรือเปล่า มันเป็นยังไงอ่ะอืมสูตรจีวรนะครับ อ่ะเรามาชิมกัน รสชาติหอมนะ นะครับ อืมนิ่มละมุนลิ้น อ่าจะมีความ คือแตะลิ้นเนี่ยจะมีรสชาติแบบที่มันคล้ายๆคล้ายๆมีมีขี้มีขี้ปลาเยอะเยอะกว่าทุกสูตรเนาะมันมันจะมีความขมอำลำผมจะอธิบายยังไงล่ะ ถ้าแม่ผมคุณเที่ยงก็จะบอกน่าจะชอบสูตรนี้นะ เพราะมันจะมีความขมอำลำของขี้ปลาเยอะนะฮะนะในความรู้สึกผมนะ เหมือนคนรุ่นใหญ่เขาจะชอบกันนะรสเนี้ยมันจะมันจะแตกต่างกับรสฟุ้งฟิ้งเลยนะครับ มันก็มีความขมอำลำนะ อืมไม่ได้ขี้เหร่เลยรสนี้ก็ถือว่า สุดยอดเหมือนกันนะ มีหลากหลายเนาะวันนี้เรา ผมสั่งจากโรงงาน แล้วก็มีห้าสูตรที่ชั้นนำแล้ววันนี้เฮียต้นก็ได้มาชมผลิตภัณฑ์ ว่าวันนี้เราจะตีตลาดแบบไหน กับทำประกอบอาหารแบบไหนนะครับที่นำเสนอเนาะแต่สิ่งที่เฮียต้นน่ะเป็นคนแบบ กลางๆวัยกลางๆเนาะก็เรียกว่าสูตรฟุ้งฟิ้งนี่ถูกใจเฮียมากจริงๆนะฮะ นะครับสูตรฟุ้งฟิ้งนี่มัน จริงๆนะแต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดเนี่ยก็แล้วแต่ว่าคนไหนจะชอบรสไหนเนาะ ต่อไปเราก็มาชมขวดนี้กันนะคะเป็นสูตร สูตรนี้จะโหน่งพิเศษเลยนะฮะ สำหรับคนไหนชอบโหน่งของปลาร้า อ่าอีสานต้นลำดับเลยอะมากินสูตรนี้กันเนาะ โหน่งนี้ก็จริงๆแล้วทุกสูตรเนี่ยสามารถที่จะทำตำยำแกงอ่อมอะไรได้หมดเนาะ แต่เฮียเขาบอกเลยว่าสูตรนี้เหมาะกับแบบอ่อมมากเลยเนาะสูตรจีวรเนี่ยเพราะมันจะมี ความรู้สึกของผมอะมันเหมือนจะมีในส่วนของ ความขมนิดนึงของขี้ปลาเนี่ยซึ่งมันขมอำลำอ่ะซึ่ง ซึ่งผมมองว่ามันก็อร่อยไปอีกแบบนะฮะ เนาะ คล้ายๆเรากินดีพวกน้ำจิ้มรสขมเนี่ยนะฮะมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น อ่ะโอเค เรามาดูสูตรสีม่วงกันเนาะสูตรนี้เป็นสูตรที่โหน่งพิเศษเลยเนาะไปดูดิว่าโหน่งพิเศษเนี่ย นะจะเป็นรสชาติแบบไหนกันนะครับ นี่สนใจน้ำปลาร้าเป็นพิเศษนะครับวันนี้เนื่องจากว่าขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับ สำหรับน้ำปลาร้าของแต่ละบ้านมันต้องมีเนาะ เนาะทำกับข้าวอร่อยนี่บอกไว้เลยเราเป็นปลายจวักนะทำให้ สามีรักสามีหลงหรือเมียรักเมียหลงได้นะ แค่ส้มตำจานเดียวประทับใจกันไปเลยนะครับเอาละฮะ เรามาชิม ฝาสีม่วงกันเป็นสูตรโหน่งพิเศษเนาะ อันนี้เป็นสูตรจากโรงงานที่เฮียต้นสั่งมาเลยนะ โรงงานที่นำสมัยก็เรียกว่ามาตรฐานส่งออกเลยก็ว่าได้นะ นะครับ อ่ะโอเค สูตรโหน่งพิเศษนะดมก่อนนะ อืมกลิ่นปลาร้าไม่เหม็นไม่อะไรนะดูผู้ดีนะไอ้โหน่งพิเศษของเขาเนี่ยนะฮะ นะ อืมแต่ก็มีความหอม สำหรับคนที่ไม่ทานปลาร้าเนี่ยจะมองว่ามันหอมเนาะอืมแต่สำหรับคนที่ไม่ทานหรืออะไรต่างๆเขาก็จะมองว่าไม่เหม็นสักเท่าไหร่นะสำหรับโหน่งพิเศษของ ของสูตรของเรานะครับอ่ะไปดูกัน เฮียต้นล้างปากยัง อ่ะล้างก่อนเนาะ โอเค มาดูกันครับ อือหือ โหน่งพิเศษนะครับมีความ มีความเค็มแต่ว่าไม่ใช่เค็มแบบโดดๆนะ เป็นเค็มที่กลมกล่อมนะครับแล้วก็มีความหอมของปลาร้าขึ้นจมูกเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่า โหน่งพิเศษเนี่ยสำหรับท่านไหนที่ชอบเอาไปตำส้มตำนะครับหรือ จะแกงอ่อมหรือจะยำอะไรได้หมดเนาะ มันมันมันบอกได้เลยว่านี่คือน้ำปลาร้าสูตรดั้งเดิมจริงๆนะครับคือโหน่งพิเศษนะครับ นะครับที่เราจะเจอในท้องตลาดซะส่วนใหญ่นะครับ อือหือ อร่อยอร่อยครับโหน่งพิเศษนี่ เยี่ยมยอดมาก นะครับ เอาละ โหน่งพิเศษก็ผ่าน จีวรนี่เฮียบอกได้ว่ามีความขมของขี้ปลานะฮะ ก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบความขมอำลำเนาะ ส่วนกะปิก็จะเป็นในส่วนของคนที่ชอบความมีกลิ่นความหอมของกะปิพวกเคยพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับส่วนฟรุ้งฟริ้งนี่นะฮะจะไม่โดดเรื่องอะไรเลยรสชาติกลมกล่อม รสชาติจะไม่เค็มเลยนะครับ แล้วก็ มันจะดูแต่ว่าถ้าคนไหนถ้าชอบปลาร้าแบบเน้นๆเลยจริงๆแล้วก็น่าจะมาเล่นโหน่งพิเศษก็ได้นะ แต่สำหรับตัวฝาชมพูฟรุ้งฟริ้งเนี่ยผมบอกเลยว่า ขวดแรกที่ผมทานเนี่ยอร่อยมาก นะเฮียต้นขอฟันธงเนาะแล้วตามมาด้วยสูตรกะปิ ก็ถือว่าใช้ได้เหมาะสำหรับคนที่ชอบตำส้มตำแล้วไม่ใส่น้ำตาลเยอะคือกลุ่มคนที่ไม่กินส้มตำแล้วไม่ใส่น้ำตาลน่าจะเล่นกลิ่นกะปิน่าจะมีส่วนผสมของกะปินะครับส่วนเศษแกงอ่อมเนี่ยที่มีขี้ปลาเนี่ยสูตรจีวรพระเนี่ย ผมว่าเหมาะมากเลยเนาะ นะส่วนโหน่งพิเศษนี่ก็จะคนชื่นชอบในกลิ่นปลาร้าที่มันหอมคนไหนชอบก็จะเรียกว่าหอมนะฮะก็เรียกได้ว่า แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนั่นเองเนาะโอเคเรามาชมฝาสุดท้ายเป็นฝาดำนะดูสุขุมรอบคอบนะเขาคือรสอะไรเดี๋ยวผมจะบอก ก็เรียกได้ว่าไตเฮียต้นยังแข็งแรงดีอยู่นะ เอานะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่เราอยากขอนำเสนอนะ มาดูดีว่าคนไหนที่ไม่ทานปลาร้าคนไหนที่บอกว่า ปลาร้าหยีนี่มาดูสูตรผู้ดีของเรานะครับ สูตรผู้ดีของเราเนี่ยนะคะผลิตมาเพื่อนะครับสำหรับ ผู้ดีนะฮะอยากจะทานปลาร้ามาดูสูตรผู้ดีนะผมจะมา present ด้วยรสชาติของเขาว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสูตรผู้ดีที่ เราเนี่ยตั้งใจผสมสูตรนี้ขึ้นมานี่นะฮะ ว่ามันจะแตกต่างกับสูตรฟรุ้งฟริ้งสูตรผสมกะปิสูตรจีวรและก็สูตรหน่งพิเศษอย่างไรนะครับมาดูกันว่านะฮะสูตรผู้ดี นะครับสำหรับขวดที่ออกแบบเองสำหรับขวดแพคเกจจิ้งที่ อ่าสี่ร้อยมิลลิกรัมเท่ากับท้องตลาดทั่วไปนะครับ เป็นแพคเกจจิ้งที่สวยงามเลยทีเดียวเนาะ อ่ะมาดูกันนะฮะ สำหรับสูตรผู้ดีของเฮียต้นเนาะ อ่ะตั้งใจทำเลยนะสูตรนี้นะเพื่อตอบสนองผู้ดีทุกท่านเลยนะครับ มาดูกัน นะครับ มาดูกันมาดูกัน อ่ะ เริ่มต้นจากดมกลิ่นก่อนเลยไหม หืม โอ้สูตรผู้ดีนี่ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับสุดยอดจริงๆอ่ากลิ่นของเขามันจะละมุนเนาะ เป็นปลาร้าแหละแต่ว่ามันจะออกไม่ปลาร้าเหมือนโด่งพิเศษสักเท่าไหร่นะครับ มันจะมีความกลิ่นหอมผสมเข้าไปด้วยเนาะผมจะอธิบายยังไงนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเฮียต้นจะมาชิมสูตรผู้ดีเนาะเริ่มกับการดมกลิ่นไปแล้วนะ มีความหอม หอมนะจุดนี้คือมันจะไม่เหม็นเหมือนปลาร้าที่เมื่อก่อนที่คุณแม่เราทำให้ทานเมื่อก่อนมันไม่ใช่นะฮะมันเป็น มันเป็นความหอมละมุน นะครับ ผมจะอธิบายไงว่า หืม ไม่ได้บอกว่ามันเหมือนกลิ่นน้ำหอมหรือยังไงนะมันก็จะหอมแบบสไตล์ปลาร้าแหละแต่มันหอมละมุนนะครับเอามาดูรสชาติกันนะ มาดูรสชาติกัน อันนี้คำใหญ่ไปหน่อยนะ สูตรที่ห้าแล้วขวดที่ห้าแล้วนะเฮียต้นจะ present ให้ดูนะ ต้องเลียลิ้นแบบแบบเลยนะครับ สูตรผู้ดีของเขาเนี่ยนะฮะ จะเป็นสูตรละมุนลิ้น มีเค็มนำนิดนึง แล้วก็มีความนัวซ่อนไว้ นะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งหมดห้าสูตรเนี่ย เราตอบโจทย์ของทุกๆทุกๆคนในในในสังคมเลยนะว่าจะชอบแบบไหน นะครับ ก็เรียกได้ว่าอร่อยทุกสูตร อร่อยกว่าทุกสูตรที่อยู่ในท้องตลาดต้น เป็นคนหนึ่งที่จะซื้อปลาร้าปรุงสำเร็จรูปเนี่ยติดบ้านตลอดเวลา เพราะว่าอะไรครับ ต้นไม่ชอบน้ำปลาร้าที่ ที่ที่แม่ผมอะเอามาต้มมาทำเองในในสมัยเมื่อก่อนอะซึ่งซึ่งมันจะไม่ละมุนมันจะไม่มีกลิ่น หอมหรือไม่มีความนัวความอะไรอะ หลังจากนั้นเนี่ยต้นก็จะมีน้ำปลาร้าติดบ้านตลอด ชอบทำส้มตำเองเมื่อไหร่เราก็ทำได้เลย ไม่เคยผิดหวัง คุณตำส้มตำไม่เป็นมันก็อร่อย อร่อยในสไตล์ที่คุณอยากจะทานอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตำบ่อยๆขึ้นคุณนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามือ professional ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่า เราจะชอบปลาร้ารสไหนนะครับสำหรับยำ นะครับยำปูม้าหรือณปัจจุบันเขามีมีลมยำไซมอนราดปลาร้าอะไรต่างๆ แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะชอบแบบไหน ส่วนฟรุ้งฟริ้งโอ้โหละมุนมากบอกเลยนะ ทำไมเฮียต้นถึงพูดบ่อยจัง เพราะว่า นี่นะเฮียต้นจะทานอีกทีนึงสูตรฟรุ้งฟริ้งนะ เค็มน้อยมาก แล้วก็จะมีความกลมกล่อมความหวานนำ มากกว่าทุกอย่างนะครับ ก็ลองดูเนาะ จริงๆก็อร่อยทุกสูตรเลยนะฮะ โหน่งพิเศษก็อร่อยสูตรชีวรเนี่ยอร่อยขมอำลำอยากให้ลองทานอะ ตำเสร็จเอาไปใส่แจ่วนะฮะแจ่วตาแดงแจ่วพริกดิบแจ่วปลาร้าเนี่ยราดนิดนึงเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะผม ส่วนจะส่วนสูตรกะปิก็เหมาะสำหรับคนที่ตำส้มตำแล้วไม่ใส่น้ำตาลเนาะเหมาะมากๆเลยครับอร่อยจริงๆนะผมบอกเลยนะครับโหน่งพิเศษนี่ก็เหมาะสำหรับการไปทำอ่อมทำอะไรก็ถือว่าได้เนาะเพราะว่าเขาโหน่งพิเศษมีความหอมกลิ่นปลาร้าแล้วก็มีความเค็มนำนิดนึงนะครับก็เรียกว่า ถือว่าใส่กับน้ำอ่อมอะไรต่างๆก็จะ balance ส่วนสูตรผู้ดีเนี่ยบอกเลยว่า ผสมผสานในทุกสูตรแต่กลิ่นความหอมของเขานี่มันมันจะเบาบางและมันจะละมุนนะครับสำหรับกลิ่นปลาร้าดังนั้นขอฝากไว้ด้วยนะผลิตภัณฑ์ของเฮียต้นเองนะครับก็จะคลอดออกจากตลาดแล้วตอนนี้กำลังทำสติกเกอร์อยู่นะครับ กำลังออกแบบแล้วสั่งทำสติกเกอร์แล้วก็รอจดอย.อยู่นะครับพอเมื่อไหร่วางสู่ท้องตลาดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาได้ส้มได้ชิม นะครับได้ชิมถูกรสเลยนะครับตามท้องตลาดทั่วไปเนาะ ก็วันนี้ก็มาพิสูจน์แล้วว่า สูตรของเราอร่อยจริงๆนะครับ จากผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานส่งออกโรงงานนี้หรูมากสะอาดที่สุดคือเวลาเราจะจอยกับอะไรบางอย่างคือเราต้องเลือกแล้วเลือกอีกเฟ้นแล้วเฟ้นอีกจนรอว่าห้าสูตรมาถึงมือผมแล้วแล้ววันนี้ผมก็ได้เอามาทานให้ทุกคนหรือพ่อแม่พี่น้องทุกคน ได้ดูจากปากเฮียต้นแล้วว่า มันอร่อยจริงๆเนาะ นะแต่สูตรที่ขายดีที่สุดนะที่นำร่องมาเลยจะเป็นสองสูตรนี้นะครับคือสูตรผสมกะปิแล้วก็สูตรฟรุ้งฟิ้งฟรุ้งฟิ้งนี่ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบตำส้มตำหรือว่ายำก็ได้เนาะจะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ก็ว่ากันไปอีกทีเพราะมันอร่อยอยู่แล้วในเนื้อตัวของเขาเนาะตำไม่เป็นก็ยังอร่อยนะครับแต่ว่าสูตรนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ตำส้มตำแบบดิบๆแบบบานๆแบบว่าบ่มักน้ำตาลหลายอย่างเนี้ยก็จะเหมาะในสูตรของกะปินี้นะครับฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เฮียต้นชวนชิมน้ำปลาร้านะครับ ก็ผลิตภัณฑ์เราก็จะคลอดเร็วๆนี้เนาะครับรอจดอย.อยู่นะครับเมื่อจดอย.อะไรสำเร็จรูปแล้วออกสู่ท้องตลาดแน่นอนครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย